ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับพวกเราทีมงานพาเพลินนะครับ
ครับผม
วันนี้มา แมตช์น้าเฉลิมอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้
โอเคอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับช่วงนี้บางปะกงบ่อยหน่อย
ตรงนี้บางปะกงรัวๆนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ
ครับเป็นเวลากี่โมงกี่ยามแล้วไม่รู้เนี่ย สองทุ่มกว่า
สองทุ่มกว่าคิวที่40กว่านะครับ
ๆอ่า
ยังไม่ดึกยังไม่ดึก
ยังไม่ดึกตอนนี้เราก็หาอะไรกินกันอยู่นะครับ
ยังไม่ดึกเท่าไหร่
เดี๋ยว ตอนนี้เรามากัน7สายนะครับ เดี๋ยวน้องๆตามมาอีก3สายนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เรา ไปติดตามชมกันนะครับ ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงนะครับ
โอเค
นี่ตกปลาน่ะ เดี๋ยวต่อด้วยหมูผัดซอสนะ หมูผัดซอสก็รออยู่ เล่นมาม่าก่อนแล้ว
เดี๋ยวนะ ระหว่างรอเข้าบ่อตอนเช้า นี่ครับ เคลือบทุ่นไว้ก่อน เช้า พอดีเช้าได้ใช้พอดี เครื่องก็ไม่มีครับเคลือบสดเลย
นี่จะลงไปน้ำด้วย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 02:20แล้วครับ
ฝนตกอีกแล้วครับท่าน
<laughs> อุปสรรคมาอีกแล้วครับ
เละกันอีกแล้วครับท่าน งานนี้
ฝนลงเม็ดหนักเลยครับ
มันไม่รู้เป็นอะไรนะ แถวนี้ จะตกช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเงี้ย ประจำเลย แล้วเช้ามันก็จะเละ กลางคืนไม่ตกนะ ไม่รู้เป็นอะไร
เราก็ต้องอพยพเข้าไปอยู่กันในรถ
ใช่ ตอนนี้ก็
เหมือนเดิม
เละไปหมด คงจะต้องรองเท้าบูทอีกแล้วครับท่าน วันนี้
เดี๋ยว รอดูกันต่อไปครับว่าฝนมันจะซาลงไหม หรือว่ามันจะหนักขึ้นกว่าเดิม
ใช่ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าแดงมาก ควบคุมไปหมดเลย
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึง
ครับผม
ครับแล้วนะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ6 โมงแล้วครับ กำลัง รอเวลา เรียกเข้าบ่อ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไป ครับนะตอนนี้ก็เหลืออีกเวลา15 นาทีครับ ใกล้จะได้เวลาเริ่มแล้วละ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ
มาก ช่อนด้วย เขาเกิดก็เยอะนะ
โดนเข้าอีกแล้วเหรอ
ยกดอกเลยอ่ะ มาแล้ว เอ้าเหี้ยเลยกระชัง ตามรอย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ลืมไปว่าปลาไว้รอบ
ดูโคตรยาก ถอนนิดนึง
เมื่อกี้มันลงไป วัดไม่โดน เดือนด้วย เดือนมาเว้ย เดือนนับหนึ่งนะ
หมดแล้วไม่เหลือ
เบาอ่ะ พ่อครึ่งพ่อนี่นั่งจ้องเกี่ยวปลาแล้วเนี่ย วัดไม่ได้วัด นี่อยู่นี่ นี่มันคนไอ้ตัวนั้น อ๋อ ได้ครับ เฮ้ยปลา เบามากเลยอะ ไม่ได้แล้วต้องโยนใกล้ๆแล้วเฮียมองไม่เห็น วัดไม่ทันมัน พร้อมเลยอะ ใหญ่
เออ เวลาที่อะไร ครึ่งเดือนเนี่ย
ฝั่งนู้นว่างไหมครับ แทรกฝั่งนู้น เออไปแทรกฝั่งนู้นแล้ว ฝั่งนู้นว่างไหม ได้เลยวันมอน เจ็บเลยหรือเปล่าหันไปไหนก็มีแต่บ้านคนพอระว่าง ไม่ได้ใช้เม็ดอ่ะ 600ป่ะ
ทางนู้นเหรอ มีที่เสียบเหรอ มีที่ลงเหรอ ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ ดูสภาพแต่ละคน ให้ทำอะไรครับ
ดูเฟซครับ จะหลับแล้วครับ
น่าจะไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วครับ เงียบกริบ ครับทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับต้องขอยอมแพ้ก่อนครับวันนี้ ร้อนมากแล้วก็ปลาเริ่มหยุดกินแล้วครับ เดี๋ยว เรามาดูผลงานวันนี้กันหน่อย โอเคครับนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อยครับ
ของน้าเป้
นี่ของผมเองครับ
นะดูก่อนของน้าเป้ ต้องค่อยๆยกนะยกค้างนานๆหน่อยปลาน้อยจะได้เสียงดังๆเขย่าหน่อยไม่ยอมดิ้น
ว่า <laughs> เออ
โอ้หมดแรงแล้วปลาไม่ตูมเลย
<laughs> โอเคได้อยู่นะครับไม่แห้วถือว่าไม่แห้วนะครับวันนี้เราไม่มีใครแห้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่มีใครรวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นี่ของใครเนี่ย ของนโยครับนโยมาดูผลงานครับ
เนี่ย ปลายังแข็งแรงอยู่โอ้โหดูดิ
งาดิ้นกันตูมตามตูมตามไปหมด ไม่แห้วครับแล้วก็ไม่รวยครับ <laughs> รอดไปครับรอดตัวไปครับ
6 7อานามอน
ของน้ำม่อนครับดูผลงานน้ำม่อนหน่อย เนี่ยให้ไปจั่วตรงที่เขาปลากินไม่ไปครับดูเนี่ย
ดูได้หลายตัวนะ
ก็ได้อยู่นี่
มันได้ซื้อไซส์ใหญ่ด้วยนะ
พอได้ครับพอได้
เล็ก
กระชังสุดท้ายครับกระชังแฮนดิ้งสีม่วงๆเนี่ย
น้อยนิดเดียว
แหม กระชังสวยจริงคนนี้
นิดเดียวนิดเดียว
ก็ลอยตายตัวแล้วขาวๆนะ อันนั้นของมือบีบ
แน่ ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่า
พอได้พอได้
กระชังเทพมันก็ต้องพอได้หน่อย
เปลี่ยนกระชังใหม่รอบที่แล้วชังขาด
<laughs>
เดี๋ยวไหวไหว
อ๋ออ๋อใช่ครั้งที่แล้วกระชังขาดใช่ไหมครับ
ดีต้องไหวตัวทัน
อ๋อไหวตัวทันนะ
ซื้อชังใหม่เลย
ไหวตัวทัน พอนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าก็ไม่ได้ผลงาน
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับกันอีก ฝาก กดติดตาม ไลค์แชร์
เฮ้ยนี่เอาปลาขึ้นเลย
กดอะไรก็กดไป ครับผมขอบคุณมากครับ